โค้ชบอลครับ ผมชื่อนายวรลบอ่อนใหญ่ครับผม ที่ผมมาเปิดใจทำ Top Up to Live นี่มีแค่5ข้อครับ ผมจะสรุป5ข้อ ให้ทุกคนได้รู้เลยนะครับ ว่า Top Up to Live มีอะไรบ้าง5ข้อนี้ถึงเปิดใจผมได้ ข้อที่1นะครับ ลงทุนไม่แพงมากครับผม ลงทุนหลักหมื่น หรือหลักพัน เราก็มีผลลัพธ์ได้เป็นหลักล้านได้ครับผม ข้อที่2สินค้าจำเป็นกับชีวิตมนุษย์มาก อินเทอร์เน็ตครับ ทุกคนใช้ไหมครับ ใช้ แล้วเราทำไมไม่เอาอินเทอร์เน็ตมาทำเงินให้เรา เราจ่ายให้คนอื่นรวยทำไมครับผม เราต้องมารวยเองถึงจะถูกต้องครับผม ข้อที่3ได้มีรายได้จริง วันนี้ผมก็มารับตำแหน่ง sapphire ครับผม เดือนหนึ่ง30,000 บาทครับ ข้อที่5สำคัญเลยครับ ถูกต้องตามกฎหมายครับผม มีนายตำรวจหลายท่านครับผม ได้มาทำตรงนี้แล้วสำเร็จด้วยครับผม ตรงนี้มั่นใจได้เลยครับ แล้วผมก็ขอขอบคุณได้ขอบคุณแล้วเนาะ <laughs> ไม่มีโอกาสขอบคุณตื่นเต้นตลอด ครับผม ขอบคุณจ่าเล็กครับที่แนะนำเป็น upline ผมครับ เราทำออนไลน์ครับ อยู่ภาคใต้ กับภาคกลาง ผมอยู่นครสวรรค์นะครับ ยังมารู้จักได้ เพราะออนไลน์ จริงๆครับ ออนไลน์นี่มันสุดยอดมากครับผม อะไรต่อ <laughs> ก็ ทุกวันนี้ครับชีวิตดีมากเลยครับ ผมยิ้มได้ พ่อแม่ก็ยิ้มได้ครับผม เพราะว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้จาก Top Up to Live ครับผม อยากชวนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ได้มาเปิดใจ ทำบริษัท Top Up to Live นี่แหละครับ เอาค่าเน็ตนี่แหละครับ มาลงทุน เราไม่ได้ชวนให้มาซื้อของซื้อเครื่องนวดซื้ออะไร เราไม่ได้มาลงทุนแบบนี้นะครับ เรา เอาค่าโทรค่าเน็ตมาเป็นรายได้ของเรา มีระบบที่ดีช่วย ทำเงินครับผม ระบบ ITS ครับผม ครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้พูดนี่แหละ อาชีพ ต่อแล้ว ก็ผมมีอาชีพอยู่เรือขนส่งสินค้านะครับ ผมอยู่ในน้ำผมทำไมถึงทำสำเร็จ เพราะมีระบบที่ดีมากเลยครับ ครับผม และทุกคนทำไมถึงไม่สำเร็จ ต้องสำเร็จแน่นอนครับผม ผมอยู่ในน้ำทำได้ คุณทุกคนก็ทำได้ครับ เรามาเป็นทีมเดียวกันนะครับ ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยครับผม